เก่าที่ชื่อสาวจัน
พอดีมา รีวิวนะครับ Power Amp P Pro รุ่น ไอ สองพัน บี นะครับ ตอนนี้เราเล่นในเซตสี่คูณสี่นะครับ กลางแหลมสี่ใบ sub bass สี่ใบนะครับ ในเซตนี้เลย channel ที่หนึ่งนะครับ เราทำเป็นกลางแหลมเนาะนะครับ channel ที่สอง sub bass สี่ใบนะครับสี่คูณสี่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ cross ของ Pro Eurotech นะครับ แล้วก็มิกเซอร์ของ Sound Base นะครับ ต่ออย่างง่ายเลย
นี้เธอมีความสุข ไม่ทุกข์เหมือนอยู่กับฉัน
แค่สะกิดครับพี่น้อง
ไม่กลับเมืองไทย
มาเบิ่งไกลๆครับ บอกเลยว่าแค่สะกิด มิน ไอ แอล อาร์ เนี่ยบ่ได้ฮอดศูนย์ ดี บี นะครับ เพราะว่ามันแห้งโหดนะครับ
ลูกเข้า
มันแรงเกินไปนะครับ
โรงเรียน มีผัวฝรั่ง เลยลืมแผ่นดินมารดา
มาดูตู้ลำโพงครับ
ลืมผัวชาวนาเคยพาลูกเรียน
อันนี้เป็นดอก หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ดอก ไอ ดี นะครับ ดอก ไอ ดี หนึ่งพันสองร้อย
สู่สังคมใหม่
หนึ่งพันสองร้อยวัตต์นะครับ เป็นตู้ของเบาไก่บน
เมืองไทย
นะครับสี่ใบ
อินเตอร์อี
นะครับ แล้วก็อันนี้ สองนิ้ว
สัญชาติก็เปลี่ยน
แหลมคอมซีซีนะครับ
เป็นคนเมืองนอกเมืองนา
มาเบิ่งข้างหลังครับพี่น้อง นี่เราต่อให้เห็นเลยนะครับ
มีคนเห็นเธอที่เยอรมัน
อันนี้สี่ใบ นะครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่
อันนี้สี่ใบ อันนี้ก็สี่ใบเหมือนกัน
แต่เป็นมิสเตอร์
เนี่ย สายไฟแยกเข้านี่แล้วก็เข้านี่นะครับสี่ใบ
เยรา ขอบคุณสามไว้
นะครับ จัดไปเลยข้างละสี่นะครับ
วันนี้กระจายข่าว
เอาไปดูเครื่องปรุงครับไปดูชุดเล่นเรา
สะเทือนใจหลังน้ำตาเมื่อลูกถามว่า
โอ้
แม่หนู อยู่ไหน
โอ้แรงครับ มาดูตรงนี้ครับ อ่ะดู power นะครับ power นะครับ อันนี้เป็นขับกลางแหลมสี่ใบ อันนี้ sub bass สี่ใบนะครับ หน้าจอก็บอกอุณหภูมินะครับ แล้วก็ไฟนะครับ แล้วก็พัดลมนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ channel ที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นระดับไฟระดับเลเวลนะครับ
ยังมีกระจายข่าวมา สะเทือน
โอ้โห ขาด
เบเกอร์ตัดครับ
นี่คือตัดแล้ว
เบเกอร์ตัดครับพี่น้อง เปิดได้แป๊บเดียวครับ ฟิวปลั๊กขาดนะครับ เบเกอร์ไม่ตัดแต่ฟิวตัวนี้ขาดนะครับ ฟิวฟิวปลั๊กไฟขาดนะครับ โอ้ ยังยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ ข้างละสี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม ดอก หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เด้อพี่น้อง นี่ตัวนี้ครับ อ่ะฟิวขาดนะครับ เบเกอร์ไม่ตัดเนาะ แต่ฟิวฟิวปลั๊กของเรามันขาด นะครับผม เปิด <laughs> อันนี้เสียบปลั๊กเลนนะครับ ผมบริพานเบเกอร์บริพานอ่าไม่ได้ต่อไม่ไม่มีหม้อดึงไฟนะครับ อันนี้ต่อตรงเลย นะครับ ต่อตรงจากปลั๊กไฟเนาะมันก็ช่วงจังหวะกระชากกันแหละนะครับ ก็สิอัดเบิ้งว่าหันนะครับเอาประมาณนี้เดี๋ยวถ้าเปิดขึ้นอีก เดี๋ยวจะ อ่า ถ่ายให้ดูนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ อ่า Power Amp P Pro นะครับรุ่น ไอ สองพัน บี นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ฟรีประกัน หนึ่ง ปีนะครับผม บอร์ดใหม่วงจรห้างหม้อแปลงระเบิดเอามาเปลี่ยนได้ เรามีอะไรเปลี่ยนให้ทุกชิ้นนะครับผม